ครับเฉยว่าโอเคอยู่ทำได้ดีไหมผมได้ดีมากเต็มสิบให้กี่คะแนนให้สแปดอะไรเฮ้ยสแปดได้ไงอ่ะเดี๋ยวไม่สองผ่านไหมทุกคนผ่านไหมเต็มสิบให้กี่คะแนนโอ้โหสปอยาเต็มสิบคุณให้สิบเลดเริ่เห็นด้วยเต็มสิบให้สิบจ้าโฟร์ยากเลยงานหนักไหมที่นนี้หนักเลยครับเอาดูครับพร้อมไหมครับ ผสงของท่าลังไชเก็งอยู่ด้วยโอเคไหมชงชัยเขาติดมาจากคอนเสิร์ตเขาลามวยอ๋อลามวยมาหวีดความคิดจะมงงนิดนึงท่าดอยู่ไรแต่พอได้ไหมแต่ว่าก็พอได้อยู่นะอ๋อพอได้ไหมครับเต็มสิบไม่ต้องเลยเต็มสิบให้เต็มสิบให้ลอยจ้าเดี๋ดูเลยว่าพีริกศรจะทียงจ้ะ รู้เลยจ้ะจะไม่ได้ผ่านหไหมอย่างนี้ผ่านก็ได้ผ่านไหมผ่านทไ,ไปถึงผ่านไปเลยไม่ต้องเต้นแล้วแบบนี้นะครับอ่ะประมือจ้าน่ารักมากนะคะ,ะ,คะบอกเลยใช้คำว่าน่ารักเลือปลือมมากเปลือมไหมเปลเ<ะ>นี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำที่ต่อแล้วก็คือใจมันตุ้บตุ้บต่อมตลอดเลยนะคะเอาล่ะผ่านไปแล้วกับการเต้นของกัน